ถึงเวลา เข้าเลทแล้วนะครับ ตัวนี้โพไซลา ระดับ 8 ดาวนะครับ ในกิลเลทนี้ น้องๆในกิลไม่ค่อยตีเลย ก็ มีแต่ผมนี่แหละครับ ตี นะครับผม ถ้าน้องๆที่อยู่ในกิลแจมบอยเนี่ย ถ้าดูคลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาตีครับ คือผมจะตี ให้เหลือไว้นะครับผม เผื่อน้องๆสนใจหรือว่าอยากเก็บอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็จะได้ไปสำหรับผมนี่ ก็ตีเพื่อเอาเพชรเฉยๆนะครับ ตัวอุปกรณ์หรือเงินอะไรนี้ ก็ ไม่ได้โฟกัสละนะครับผม ถึงจะเป็น 8 ดาวก็ยังเป็น 8 ดาวระดับยังไม่สูงมากครับ เอาอยู่ครับผมตอนนี้ รับของรางวัลกันไปครับผม เพชรม่วงเนี่ยสำคัญนะครับ เอาไว้ไปซื้อขน ต่อไปก็คราวนี้เราแต่ละวันนะครับผมเข้าเกมเนี่ยทำอะไรกันบ้างครับน้องๆ ช่วงนี้มันมีอีเวนต์นะครับผมเนี่ย แต่ว่าอีเวนต์รอบนี้ผมจะไม่ เล่นมากนะครับผม เดือนเมื่อกี้เนี่ยวิ่งอีเวนต์เนี่ย ตับแลบเลย เหนื่อย ไม่ได้อะไรด้วย กลับมาเล่นใหม่เจอภารกิจ แบบนี้ก็แบบยังปรับตัวไม่ได้ครับผม อีเวนต์ตัวนี้เนี่ย คือวิ่งเอาระยะเนาะ ตัวของเราเนี่ยมันยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แก่งไม่ค่อยแก่งนะครับผม เกียร์ก็ยังไม่สุด ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ตัวเห็นไหมฮะ ผมยังใช้ตัวฮิเมะในการ buff วิ่งอยู่เลย เล่นโหมดยากครับตัวนี้ เพราะว่า พอดี ด่านเนี่ยเป็นธาตุน้ำครับผม ธาตุไม้ที่สะสมไว้รู้ พอมีอยู่นะครับผม โอ้ คือพวกอีเวนต์วิ่งเนี่ยมันจะมีตัว unit buff ให้เป็นตัวคูณเพิ่มนะครับผม อันนี้ น้องๆคงจะรู้กันอยู่เนาะ ระดับสูงๆที่เขาวิ่งได้เยอะๆเนี่ยเขามีตัว ที่เขา เปิดได้นะครับเอามาใส่ในทีมวิ่งเนี่ยมันช่วยในการคูณนะครับผม ตัวนี้เราต้องหาจังหวะดีๆนะครับผม ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้เกียร์ดีๆในรอบนี้เนี่ยเราต้อง วางแผนดีๆครับผมสะสมขนแล้วก็ ต้องเผื่อสำหรับในการเปิดเอา ตัว unit buff เนี่ย มาด้วยนะครับผม ข้อนี้คงรู้กันอยู่เนาะนะครับ โอ้ได้400ครับผม <laughs> ได้ 4,800 ครับผมเดี๋ยวยังเหลืออีก4ตัวครับผมเดี๋ยววิ่งให้หมดเลย <laughs> อ้าว ดัน <laughs> กดผิดนะครับเนี่ยเข้ามาเล่นด่านปกติ ลองดูครับว่าปกติจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตัวปกตินี่จะคูณได้5เท่านั้นนะครับผม ถ้าด่านยากนี้จะคูณ10นะครับผม อาริตกินี่ได้ตอน มาซื้อแพ็ค700ตอนนั้นโอ้โหเสียเงิน ในการเติม ฟรีๆไป700เลยไม่ได้ เติมผิดเครือข่ายครับงงมากตอนนั้น <laughs> ไม่วิ่งไม่ออกครับ ฮิเมะร่างธรรมดาร่างอันต้าเนี่ยไม่บับให้เราวิ่งเลยนะครับผมใส่ฮิเมะเข้าไป3ตัว ทุกร่างเลย อ้าว500ละ อ้าวลุ้นได้ไหม700อีก12วิครับผม เนี่ย มันชนะทางธาตุกันมันทำให้เรา เข้าได้เร็วหน่อยชิโนบุนี่ไม้แล้วก็ damage แรง ได้721ครับดูซิว่ามันได้เท่าไหร่ คูณ5เห็นไหมครับ <laughs> คิดดูสิครับ ปึ๊บ เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ปึ๊บ อ่ะครับตอนนี้ก็เป็น โหมดยากละอ้าวเสาร์นี้เป็นไงบ้าง 200แล้ว เอาลองดูว่าโหมดยากนี่เราจะไป ได้ถึงไหนครับ โอ้โหดูทีมครับล็อกแมนเนี่ย ยังใช้อยู่เลยเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น hyper บวก14นะครับผม ไม่มีวัตถุดิบในการปั้นด้วยใส่กบ hyper อย่างเดียวเลย แต่ต้องทิ้งกลางคันครับผม เพราะว่าตัวมันตกรุ่นไปละ ปึ๊บ 7 วิครับผม <laughs> 400ครับผม น่าจะได้แค่ไม่ถึง400ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ยัง เรายังอีกห่างไกลอยู่นะครับผม โอ้กาชาครับผมรอบนี้ น้องๆเปิดกันหรือยังครับผม แต่รอบนี้ผม จะยังนะครับผมจะยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวรอดูคริสต์มาสแล้วเนี่ยริว น่าสนนะ เห็นท็อปเขาใช้กันนะครับผม เดี๋ยวลองมา PVP โอ้ไม่วันนี้ไม่ได้เล่นเลย เล่นอยู่ช่วงเช้าเช้าเลยอยู่ 10เมื่อเช้านี้เล่นไป2เอ้ยไม่ใช่ มันตันเนี่ยช่วงวันนี้ไม่ได้เล่นเลย ครับผม เอาลองทีมนี้ไม่มีตัวบินตีเลยนะครับผม โอ้ลืมดูเมื่อกี้เป็นคนไทยหรือคนต่าง ประเทศเนาะ อ้าว น่าจะต่างประเทศนะครับผม แต่มันก็ดูไม่ออกหรอกครับ เพราะว่าบางที เขาก็เปลี่ยนธงชาติ เปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ก็เกมครับ อย่าไปซีเรียสมาก นะฮะระดับสูงให้เขาซีเรียสไป <laughs> โอแพ้แน่นอนครับผมอย่างเงี้ย เห็นสภาพแล้ว โคนี่เศรษฐีที่ผมชอบนะ มันก็ สามารถก๊อป เหมือนกับดาวินชีได้นะ แต่ว่ามันเป็นสายว่องไวพวกนี้ครับ เห็นว่าทะลุอมตะด้วยนะครับผม ดาวินชีนี่น่าจะตกรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าก็ มีเพิ่มศักยภาพนะครับผม แต่ก็ยังว่าแล้วครับผมไม่ได้ มีตัวอะไรมากนะ ตอนกลับมาเล่นเนี่ย เปิดได้ชิโนบุ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเปิดเกียร์ซะส่วนใหญ่ ตัวนี่ยังไม่ได้เปิดเลย ริมิรุหรือไม่ก็ฮาโลวีนเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับผม แพ้แล้วแบบนี้ ตัวใหม่ เจสสิก้า 5 แสงใช่ไหมฮะ ข้างหลังผมนี่บางเลย <laughs> ดูดเขามาได้อยู่ แต่ก็เขาก็ฆ่าตายเหมือนเดิมด้านหลัง <laughs> จีโนบุเลือด 80 ล้านครับ ไม่มีประโยชน์อะไรครับผม แต่เพราะเกียร์ครับทำให้เลือดเยอะ แต่ว่าสายว่องไวก็อย่างนี้นะครับผมเลือดเยอะไปก็เท่านั้นนะครับผมเปาะ โดนทีไม่มีพลังป้องกันกายป้องกันเวทนี่ก็ ดูของเราไปซะอีกคราวนี้ ระดับของเขาเท่าไหร่นะครับเนี่ย โอ้เลเวล 70 ของผมนี่ 73 ผมยังอัปเกรดยังไม่เต็มด้วย อัปเกรดอยู่ประมาณ 72 อ่ะของผม โหใช้เงินเยอะมาก เงินก็ไม่พอด้วย ครับผม โดนดันกลับ นี่แหละครับผม คือตอนแรกอยากจะโทษบอทนะ แต่ว่าดูทีมเขาแล้วเขาก็โอเค ยอดมากเลย ครับผม เรียบร้อยครับผม PVP ไปเรียบร้อยแล้วก็แพ้ เดี๋ยวเรา รับของก่อนนะครับผม ดูซิ มี ข้ามกิจกรรมได้ โอ้ มี 5 ไม่พอครับผม เกียร์7ดาวนี่เวลา นั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าเวลาข้ามขีดจำกัดนี่ ไอเขี้ยวเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาสะสมนะครับผม คนที่อยู่ท็อปตำนานนี่ โอ้โห เขาทำให้แม็กได้เร็วมากนี่ ไม่รู้เขาทำยังไง ครับ